สวัสดีครับ ผมนัทชื่อในเกมไมลี่ซังนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายว่าทำไมผมจึงหยิบ Longsword เป็นอาวุธหลัก มันดียังไง ทำไมผมถึงชอบใช้มัน ผมจะมาตอบให้ในคลิปนี้ครับ ข้อแรกมีท่าโจมตีที่รุนแรง อย่าง Spirit Round Slash Spirit Reckoning Combo และท่าไม้ตายอย่าง Spirit Helmbreaker สอง เพราะมีท่าเอาตัวรอดเยอะ Foresight Slash อี ไอ Spirit Slash Serene Pose และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือ มันเท่ไงล่ะ